ในโลกอนิเมะเนี่ยนะครับอนิเมะแนวต่างโลกเนี่ยพระเอกครับหรือไม่ก็ตัวเอกสักคนหนึ่งอ่ะใครก็ได้ที่ได้ไปต่างโลกนั่นแหละครับส่วนใหญ่นะมักจะได้ไปคนเดียวครับคือมันปราดเปรียวหัวใจมากนะไปโลกที่ไม่รู้จักคนเดียวเนี่ยโดนอัญเชิญไปหรือว่าตายแล้วไปเกิดใหม่แต่ส่วนใหญ่แล้วตายแล้วไปเกิดใหม่เนี่ยมักจะได้ไปโซโล่ครับเพราะว่ามันตายไปไงพวกโดนอัญเชิญเนี่ยก็ได้โซโล่เยอะเหมือนกันนะไม่ใช่แค่แบบว่าพวกตายแล้วเกิดใหม่อย่างเดียวแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับก็เอาเป็นแบบว่าไปต่างโลกแล้วไม่โดดเดี่ยวครับไม่ต้องไปผจญภัยเหงาหงอยอยู่ตัวคนเดียวในต่างโลกครับมีคนไปด้วยนั่นเองในหัวข้อที่ชื่อว่านี่เลยครับ7อนิเมะที่มีพระเอกไปต่างโลกแบบไม่โดดเดี่ยวครับมีคนไปร่วมผจญภัยด้วยนั่นเองจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเถอะนะครับช่วงนี้มีคลิปแนวต่างโลกเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าอ่านนิยายแนวต่างโลกเรื่องหนึ่งมาแล้วมันอินไงก็เลยแบบว่าอยากทำคลิปเยอะๆ เอาล่ะมาเริ่มที่เรื่องแรกเลยดีกว่านะครับมันจะมีอะไรสุขใจไปกว่าการได้ไปต่างโลกกับน้องสาวไม่แท้อีกครับจริงไหม No Game No Life เลยครับไงมีน้องสาวไปด้วยนะต่างโลกเนี่ยคือเรื่อง No Game No Life เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับกับคุณน้องสาวนะที่แบบว่าเป็นคู่พี่น้องที่แบบสุดนี้สุดที่ฮิโคโมริมากครับต่อต้านสังคมไม่ไปเรียนเลยวันๆก็เนี่ยแหละเล่นแต่เกมครับแต่ว่าเล่นเกมเก่งนะคือถ้าเกิดเอาดีทางด้านนี้ที่แบบมันโปรมากนะถึงขนาดแบบว่าใช้ตีนเล่นเกมได้ครับคนเดียวแบบบังคับ2ตัวอย่างเงี้ยแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับวันเวลาที่แสนจะสงบสุขของสองพี่น้องที่เล่นเกมไปวันๆเนี่ยก็ได้จบลงครับเพราะว่าไปเล่นเกมหมากรุกไปแข่งหมากรุกชนะพระเจ้าของอีกโลกหนึ่งครับซึ่งเป็นพระเจ้าแห่งการละเล่นด้วยนะพระเจ้าเนี่ยมาท้าแข่งก่อนไงแบบว่ามาเจอหมากรุกกันหน่อยสองพี่น้องนี่ก็เลยตบสั่งสอนเข้าให้ซะก็เลยได้รับโอกาสครับอัญเชิญไปใช้ชีวิตอยู่ที่อีกโลกหนึ่งแทนครับซึ่งเป็นโลกที่เหมาะกับสองพี่น้องนี้มากกว่าเดิมนะโลกของทางเราเนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับสองพี่น้องนี้เท่าไหร่ครับแต่ปัจจุบันมันมีอีสปอร์ตแล้วนะเว้ยแต่ก็ยังไม่เหมาะอยู่ดีนั่นแหละเพราะว่าโลกทางนู้นมันเหมาะมากกว่าไงเพราะว่าไม่ว่าเป็นปัญหาอะไรก็ตามนะครับโลกแฟนตาซีแห่งนั้นเนี่ยก็จะต้องตัดสินกันด้วยเกมหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่จะแย่งชิงบ้านชิงเมืองอะไรกันเนี่ยก็ต้องมาแข่งเกมกันทั้งนั้นครับทำให้สองพี่น้องเนี่ยก็สบายเลยครับมาอยู่ที่โลกทางนี้เหมือนเกิดมาเพื่อโลกนี้อ่ะและแถมไม่เหงาเลยนะเพราะว่ามีพี่น้องมาช่วยกันเป็นคู่คิดคู่แก้ไขปัญหาอะไรกันครับแถมน้องสาวนี่น่ารักด้วยนะเป็นชิโร่ใช่ไหมล่ะเป็นสาวผมขาวสาย cool ดีมากดีเลยครับที่มาด้วยกันคือถ้าเกิดผมได้ไปต่างโลกแล้วมีน้องสาวอย่างชิโร่ไปด้วยที่แบบโอ้จะมีความสุขน่าดูนะจริงไหม เอาเรามาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับน้องสาวไม่แท้ว่าดีแล้วครับแต่ถ้าเกิดเป็นเทพธิดาไปต่างโลกด้วยกันเนี่ยมันคงจะฟังดูดีใช่ไหมล่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นก็ได้นะหลังจากที่ได้ดูเรื่องนี้ไปเนี่ยโคโนซูบ้าครับขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีครับคือเรื่องโคโนซูบ้าเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มที่เป็น NEET ครับเป็น NEET อีกแล้ววันๆไม่ไปโรงเรียนครับหมกตัวอยู่แต่ในห้องอย่างเดียวเลยไม่ทำอะไรสักอย่างแต่ว่าก็ถึงเวลาที่จะต้องออกจากห้องครับเพราะว่าเกมใหม่ออกไงเกมที่ต้องการจะเล่นครับแบบว่าชอบเกมนี้มากเลยต้องไปออกไปต่อคิวเข้าแถวซื้อตั้งแต่วันแรกเลยครับแต่ว่าพอออกไปแล้วเนี่ยตายครับหรือมันคิดถูกก็ไม่รู้นะที่มันเป็นฮิคิโคโมริเก็บตัวอยู่แต่ในห้องอย่างเดียวเนี่ยเพราะว่ามันตายง่ายเหลือเกินออกไปวันเดียวตายเลยแต่ตาม step ครับเรื่องแนวนี้เนี่ยพอตายแล้วเนี่ยก็ได้มีโอกาสเดินทางไปยังต่างโลกครับมีโอกาสไปพบเจอกับเทพธิดาผู้นำทางครับทำหน้าที่ส่งคนไปยังต่างโลกครับพร้อมทั้งให้ของเทพติดตัวไปได้หนึ่งอย่าง เจ้า skill เทพหรือว่าอาวุธเทพก็เอาไปเลยครับแต่ว่าเทพธิดาเนี่ยมันปั่นประสาทพระเอกเกินไงกลัวประสาทพระเอกมากเกินไปก็เลยเอาติดตัวไปด้วยซะเลยครับพระเอกมันก็เลยได้เทพธิดาติดตัวไปต่างโลกเลยไงเหมือนว่าจะสบายใช่ไหมล่ะพอมีเทพธิดาติดตัวไปต่างโลกเนี่ยลองนึกถึงยุคเก่าครับอนิเมะหรือว่าอะไรยุคเก่าเนี่ยเทพธิดามันเป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะเว้ยแบบว่าเป็นอะไรที่แบบมีประโยชน์มากครับแต่ว่าพอเทพธิดายุคใหม่หลังๆมาเนี่ยเรื่องนี้ก็ด้วยครับเป็นตัวภาระหนักมากวันๆไม่ทำอะไรครับหาแต่เรื่องครับแถมยังโดนหลอกง่ายมากนะนิดหน่อยก็โดนหลอกและเทพธิดาเรื่องนี้อควาเนี่ยแต่ก็ดีนั่นแหละนะครับมีคนให้เป็นแบบว่าเป็นคู่คิดดูโอตอนแรกไงก่อนที่จะเปิดฮาเลมก็มีเทพธิดาได้เลยนะครับคอยแบบว่าอยู่ข้างๆถึงอยู่แล้วจะไม่มีประโยชน์อะไรก็ตามแต่มันเติมเต็มสีสันให้ชีวิตนะครับตบมุกไงคือถ้าขาดไปแล้วมันไม่เฮฮาจริงนะอควาเรื่องนี้เนี่ย เอาเรามาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเอาเป็นมีแม่ติดตามไปผจญภัยด้วยเป็นไงคือฟังดูแล้วเหมือนลูกแหง่มากแต่พอจริงๆแล้วก็ถือว่าสนุกใช้ได้นะครับก็คือเรื่องนี้เลยครับคุณแม่ที่มี skill พื้นฐานเป็นจานโจมตีหมู่แถมยังเบิ้ลได้ชื่อยาวเหลือเกินคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องคุณแม่ตีหมู่เนี่ยก็เป็นเรื่องราวไม่เชิงว่าต่างโลกหรอกนะแต่มันก็ต่างโลกอยู่ครับในเรื่องมันบอกว่าเป็นเกมครับเกมที่สานสัมพันธ์ระหว่างคุณแม่กับคุณลูกให้แม่ลูกไปผจญภัยด้วยกันในเกมแต่ว่ามันเหมือนต่างโลกมากนะพระเอกของเรื่องนี้นะครับชายหนุ่มที่เป็นเด็กมัธยมธรรมดาธรรมดาที่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับคุณแม่ครับแต่จริงๆแล้วคุณแม่เนี่ยก็ดีนะดูแลลูกชายอย่างดีมากคอย take care แต่พระเอกเนี่ยมันมีปัญหาเองไงก็เลยได้รับการเข้าร่วมโครงการของรัฐบาลครับเป็นโครงการหาได้แหละโครงการสานสัมพันธ์แม่ลูกครับให้แม่ลูกได้ไปร่วมผจญภัยกันในโลกแฟนตาซีเพื่อสานสัมพันธ์กันไงเป็นโลกแห่งการผจญภัยครับซึ่งมีปัจจัยอะไรทุกอย่างที่เหมือนกับโลกแฟนตาซีควรจะมีเลยนะมีราชามาขอร้องให้ไปทำ quest ปราบ monster เป็นนักผจญภัยมีกงมีกิลอะไรอย่างเงี้ยพระเอกเนี่ยก็ได้อาชีพมาเป็นผู้กล้าครับแต่ว่าเป็นผู้กล้าธรรมดานะแถมไม่เก่งด้วยตอนแรกๆที่แบบมันเป็นผู้กล้าธรรมดาไงมันต้องไม่เก่งใช่ไหมล่ะต้องค่อยๆเก่งขึ้นไปครับแต่ว่าคุณแม่เนี่ยมาถึงแล้วมาปุ๊บโหดปั๊บอ่ะได้ดาบคู่ด้วยครับโหดมากคุณแม่เนี่ยแต่มันก็ตรงตาม concept ของเกมนี่แหละนะครับที่แบบว่าจะได้สานสัมพันธ์กันไงคอยดูแลลูกชายจริงไหมครับเป็นเกมสานสัมพันธ์แม่ลูกฟังดูเป็นไงครับไปผจญภัยต่างโลกกับคุณแม่เราไปหาดูแล้วกันนะผมว่าฮาดีเหมือนกันเรื่องนี้ หรือว่าไปผจญภัยต่างโลกกับคุณแม่ไปผจญภัยกับผู้ปกครองเนี่ยมันอาจจะดูติ่มเกินไปหรือเปล่างั้นเราเป็นเรื่องต่อไปเลยดีกว่าครับเป็นการไปผจญภัยกับเพื่อนๆสุดเทพดีกว่าเอาเรื่องนี้เลยครับโชโยยูครับหรือว่าชื่อภาษาไทยนะเจ็ดเทพม.ปลายกับการใช้ชีวิตสบายๆในต่างโลกครับคือเรื่องเจ็ดเทพม.ปลายเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวการไปผจญภัยที่ต่างโลกของกลุ่มเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆกลุ่มเด็กม.ปลายอัจฉริยะครับที่แต่ละคนเนี่ยจะมีความสามารถเฉพาะทางไปตามสายของตัวเองเลยนะบางคนก็เก่งไปทางนี้บางคนก็เก่งไปอีกทางหนึ่งซึ่งพวกนี้เนี่ยนะครับสมัยเด็กๆเนี่ยเคยอยู่ด้วยกันเคยเล่นด้วยกันไงแต่ว่าพอขึ้นม.ปลายแล้วเนี่ยก็แยกย้ายกันไปทำงานตามสายของตัวเองนั่นแหละนะครับไปตามทางที่ตัวเองถนัดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็นัดกันมาเจอกันอีกครั้งไงไม่ได้เจอกันมาสักนานเลยก็แบบจะมี meeting มาเลี้ยงฉลองอะไรก็สักหน่อยไม่ได้เจอกันมานานไงครับแต่ว่าเครื่องบินที่พวกนี้เนี่ยนั่งไปเนี่ยตอนกำลังไปงานฉลองเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นก่อนไงทำให้พวกนี้เนี่ยนะครับพวกเด็กม.ปลายสุดเทพเพื่อนๆกันเนี่ยต้องมาที่ต่างโลกครับตอนแรกเนี่ยพอประสบอุบัติเหตุมาโผล่ที่ต่างโลกเนี่ยดูเหมือนจะไม่น่ารอดนะเพราะว่าแบบเครื่องบินมันตกเลยนะเว้ยแต่ก็ได้พวกหมู่บ้านหูสัตว์พวกนี้เนี่ยนะครับคอยให้การช่วยเหลือรอดมาได้ไงก็เลยต้องแบบว่าช่วยเหลือกลับครับเพราะว่าพวกหมู่บ้านหูสัตว์เนี่ยมันโดนกดขี่ข่มเหงซะเหลือเกินแต่ก็ไม่ยากนะครับช่วยเหลือแบบ สบายๆเลยเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันมีความเป็นเลิศในด้านของตัวเองไงเหล่าเพื่อนๆเนี่ยก็ใช้ความสามารถของตัวเองครับทำตามพระเอกมันเป็นคนคอยจัดการใช่ไหมล่ะคอย manage คนให้คนนู้นไปทำอย่างนี้คนนี้ไปทำอย่างนั้นแล้วก็หาทางกลับโลกเดิมเห็นไหมพอมีเพื่อนมาด้วยนี่มันดีอย่างนี้แหละครับ เอาเรามาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเรื่องที่มันดูไม่ค่อยเข้าเขากับวันนี้เท่าไหร่เลยนะเพราะว่าภาคแรกเนี่ยมันไปคนเดียวนะแต่ว่าภาค2เนี่ยมันก็ดูเหมือนจะเข้าเหมือนกันภาค2ไป2คนพอภาค3ไป3คนครับไม่รู้ถ้ามีภาคต่อไปมันจะไปสักกี่คนนะเรื่อง Dog Day เนี่ยคือเรื่อง Dog Day เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มนักเรียนมัธยมที่มีความสามารถทางด้านกายกรรมสูงมากนะคือเดินไปโรงเรียนยังไต่กำแพงไปครับมันเกิดมาเพื่อเป็นนักกายกรรมชัดๆนะตีลังกากระโดดออกจากบ้านน่ะโดนอัญเชิญไปยังต่างโลกครับโดยเจ้าหญิงหูหมาคนนี้ครับผมชมพูนั่นแหละให้มาเป็นคอยช่วยต่อสู้ให้ประเทศของหูหมาของเธอสักหน่อยครับเพราะว่าประเทศหูหมาเนี่ยกำลังทำสงครามกับประเทศหูแมวอยู่ครับ <laughs> ทำไมพล็อตมันน่ารักเหลือเกินจริงๆถึงจะบอกว่าเป็นการทำสงครามนะครับแต่มันก็เหมือนการเล่นกันมากกว่านั่นแหละเหมือนกีฬาสีเลยมีคนคอยพากย์ด้วยนะตอนทำสงครามซึ่งพระเอกเนี่ยพอมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยนะครับมันก็เทพเลยไงเพราะว่ามันเก่งกายกรรมอยู่แล้วครับกระโดดเคาะหัวเขาไปทั่วเคาะหัวก็ชนะได้แล้วครับเคาะหัวเปรียบเหมือนการฆ่ากันสบายเลยทำให้ประเทศหูหมาเนี่ยกลับมาได้เปรียบมากครับแน่นอนว่าพอประเทศหูหมาสามารถทำอย่างนี้ได้เนี่ยครับภาคหลังๆประเทศหูแมวก็ทำเหมือนกันต้องอัญเชิญมาเหมือนกันครับไม่งั้นมันสู้ไม่ได้ภาคต่อมานะทำให้พระเอกเนี่ยก็มีเพื่อนมาด้วยครับเป็นสาวๆสาวๆตอนแรกเป็นเพื่อนสมัยเด็กใช่ไหมแล้วก็ตามมาด้วยสาวที่เป็นเหมือนกับคู่แข่งกันหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วดูไปนานมากครับใครอยากลองไปหาดูก็ไปดูแล้วกันนะเรื่องนี้พระเอกก็มีเพื่อนตามไปด้วยเหมือนกัน เอาเรามาที่เรื่องต่อมาเลยนะครับผมอยากได้เรื่องที่มันไปต่างโลกกันเยอะๆเลยเอาแบบว่าไปกันทั้งเกมเลยดีกว่าครับใครที่ login เกมอยู่ตอนนั้นเนี่ยไปกันให้หมดครับ Log Horizon รวมพลคนติดอยู่ในเกมนั่นเองคือเรื่อง Log Horizon เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของเหล่าผู้คนนะเหล่าผู้คนที่เข้าไปติดอยู่ในเกมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่เชิงว่าเป็นเกมเท่าไหร่ครับมันจะออกแนวโลกแฟนตาซีมากกว่าเป็นโลกแฟนตาซีที่คล้ายกับเกมที่พวกเขาเล่นกันครับใครที่เข้ามาเล่นเกมภายหลังจากการอัปเดต patch ใหม่เนี่ยก็จะได้เข้าไปอยู่ที่โลกนี้กันทั้งนั้นเลยในร่างของตัวละครที่ตัวเองเล่นในเกมนั้นครับไอเทม skill อะไรต่างๆมีหมดครับเหมือนกับในเกมทุกอย่างเลยซึ่งพระเอกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยเช่นกันครับเข้ามาติดอยู่ในเกมแห่งนี้พระเอกเนี่ยพอมาอยู่ในโลกแห่งนี้เนี่ยนะครับโลกแฟนตาซีก็เลยเฉิดฉายขึ้นมาเลยครับแต่ว่าจากเดิมเขาก็เป็นคนฉลาดอยู่แล้วนะพระเอกเรื่องนี้ชิโรเอะใช่ไหมล่ะจริงๆแล้วมันเฉิดฉายก่อนที่จะเข้ามาติดอยู่ในเกมอีกนะตั้งแต่สมัยที่เป็นเกมธรรมดามันก็เฉิดฉายอยู่แล้วครับฉายาเจ้าแว่นจอมโฉดใช่ไหมแบบว่าเป็นจอมวายร้ายนักวางแผนนะครับฉายาแม่งเท่เหลือเกินแต่พอมาติดอยู่ในเกมเนี่ยมาติดอยู่ในโลกแฟนตาซีแห่งนี้เนี่ยมันยิ่งเฉิดฉายเข้าไปใหญ่ไงเพราะว่าต้องมาคอยแก้ไขปัญหากับพวกแบบเหล่านักผจญภัยนะครับที่มาติดด้วยกันหรือว่าต้องคอย balance อำนาจระหว่าง NPC กับนักผจญภัยทั้งยังต้องคอยต่อสู้กับพวกศัตรูอีกศัตรูแบบเมืองอื่นมาบุกอะไรอย่างเงี้ยหรือต้องหาทางกลับโลกเดิมอีกคือทำเยอะเหลือเกินในพระเอกเรื่องนี้ครับคนมาติดอยู่ในโลกนี้ก็ตั้งเยอะแยะนะมีพระเอกแม่งคิดแผนอยู่คนเดียวก็นะพระเอกนี่นะต้องมีความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งไป เอาเรามาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องที่แล้วว่าเยอะแล้วนะคนที่เล่นเกมเนี่ยไปต่างโลกกันทั้งหมดเลยแต่ว่าเรื่องนี้เยอะกว่าครับใครอยากไปก็ไปครับเพราะว่ามีประตูมาเปิดเชื่อมต่อระหว่างโลกกับต่างโลกโอ้ยเสียงไปแล้วงั้นไปเร็วๆเลยดีกว่านะครับก็คือเรื่องเกตนั่นเองครับยกกันไปทั้งกองทัพอ่ะคือเรื่องเกตเนี่ยนะครับก็ผมว่าดีนะมันสนุกดีไงเป็นแนวต่างโลกที่แตกต่างจากเรื่องอื่นนิดนึงครับหรือว่าไม่นิดนะเพราะว่ามันมีประตูมาเปิดไงมีประตูมาเปิดเชื่อมต่อระหว่างโลกทางเรากับโลกทางต่างโลกครับทำให้แบบว่าสามารถไปมาหาสู่กันได้เลยใครอยากไปก็ไปจริงๆเรื่องนี้ไปกันเยอะด้วยประตูที่มาเปิดเนี่ยก็มาเปิดที่ประเทศญี่ปุ่นนี่แหละนะครับประเทศแห่งความแฟนตาซีทำให้พระเอกเนี่ยที่แต่เดิมเนี่ยเป็นทหารอยู่แล้วครับแล้วก็มีความเป็นโอตาคุด้วยประตูมันมาเปิดที่กินซ่าพอดีไงพระเอกเนี่ยตอนนั้นมันมีงานโอตาคุพอดีครับพระเอกก็แบบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับพอมีเหตุการณ์มาเกิดตรงหน้าเนี่ยนะครับพระเอกมันก็เลยแบบว่าพังอาจเฉิดฉายเลยไงกลายเป็นวีรบุรุษอะไรของมันเลยแถมตอนหลังเนี่ยยังถูกส่งไปทำภารกิจที่ต่างโลกด้วยนะพร้อมกับกองทัพครับคือยกกันไปทั้งกองทัพนะครับบุกต่างโลกเลยกองทัพของประเทศญี่ปุ่นนะครับ GA ไตใช่ไหมกองกำลังป้องกันตนเองต้องเรียกอย่างนี้ดิเรียกอย่างนี้มาถึงอินกว่ากองกำลังป้องกันตนเองใช่ไหมล่ะดีนะแบบว่าใช้อาวุธสมัยใหม่ของโลกทางเราเนี่ยไปต่อสู้กับต่างโลกอะครับมันดูแบบเติมเต็มจินตนาการดีนะใช้ปืนไปยิงอะไรเงี้ยใช้ฮอบิน RPG รถถังอะไรคือแบบเติมเต็มจินตนาการมากครับน่าจะเป็นเรื่องที่มีคนไปต่างโลกเยอะสุดแล้วมั้งเดานะส่วนนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย